พวกเธอรู้กฎการใช้ห้องกันแล้วใช่ไหม ผนังมีรูปรับ หนึ่งพัน เข้าตึกหลังสามทุ่มปรับ หนึ่งพัน ส่งเสียงดังปรับ หนึ่งพัน และก็ห้ามทำอาหารด้วย และถ้าจ่ายค่าห้องช้าเนี่ยก็ปรับ หนึ่งพัน
ค่ะ
ดี
หน้าเลือดชะมัดเลย
จะทำไงได้อะก็ที่นี่มันใกล้ที่ทำงานที่สุดแล้วนี่
อันนี้ค่าเช่าห้องเท่าไหร่เนี่ย
หกพันห้า
ฮะ นี่ฉันคิดว่าสามพันนะเนี่ยแถมอีตาเจ้าของของดูโรคจิตด้วยอ่ะ
เออนะเดี๋ยวแกเนี่ยก็จ่ายแค่ที่เราตกลงกันไว้นั่นแหละเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวฉันจ่ายเองก็ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่คนเดียวนี่นา ไปรีบไปเก็บของให้เสร็จเถอะจะได้รีบไปกินข้าวกัน
อืม เฮ้ย
อ้าวออม เออชมพู่นี่ออมนะเขาจะมาอยู่กับเราด้วย
สวัสดีจ้ะ
นี่ เราไม่ได้อยู่กันสองคนหรอ
ก็ค่าห้องมันแพงนี่ฉันก็เลยต้องหาคนมาหารเพิ่มไง ออมเอาของมาเก็บก่อนนะ
โห ของเธอเยอะขนาดนี้เลยเหรอแบ่งให้ฉันกับตั๊กใช้บ้างสิ
เอ้า ก็ของเธอน้อยเองนี่ช่วยไม่ได้ตาเคยไม่ว่าอะไรเลย
นี่ พวกแกคุยอะไรกันเนี่ยเสียงดังเชียวฉันวางอันนี้เนี่ยฉันเพิ่งซื้อมาใหม่สั่งมาจาก TikTok Shop อะเป็นไงสวยปะ
สวยอ่ะฉันชอบมากเลย
อืมฉันสั่งมาจากร้าน greenforst อะเขามีให้เลือกหลายอย่างเลยนะพวกแกลองไปเลือกกันดู
งั้นฉันขอนะของฉันเยอะไม่มีที่วางอ่ะ
นี่ เธอทำแบบนี้ได้ไงตั๊กก็เพิ่งซื้อมาเองนะ
เอ้า ตาฉันขอนะนะนะฉันขอนะ นะตานะนะฉันขอนะ
เออเออก็ได้แกเอาไปใช้ก่อนก็ได้ไป
ขอบคุณนะ
นี่มานี่เลย นี่ตั๊กแกจะยอมใครต่อใครแบบนี้ไม่ได้นะเว้ยใครที่มันเอาเปรียบแกแกก็หันลุกขึ้นสู้หน่อยไม่ใช่ยอมไปซะหมดแบบเนี้ย
นี่ชมพู่แกก็ใจเย็นๆก่อนสิแกจะซีเรียสเกินไปแล้วนะเดี๋ยวก็เป็นประสาทหรอก
เออ ก็แล้วแต่ละกันนี่ฉันเตือนเพราะฉันเป็นห่วงแกนะเว้ย
ฉันจะไปซื้อข้าวอ่ะเอาอะไรไหม
ไม่เอาอ่ะ
ทำไรอ่ะ แล้ว กางเกงทำไมมาอยู่ตรงเนี้ย
มันไม่ใช่กางเกง มันเป็นผ้าคีริ้วอะไรของเธอเนี่ยมีอะไรไปทำก็ไปทำสิ
งั้นดูหน่อย
เฮ้ย เนี่ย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 ไม่เห็นจะมีอะไรเลยประสาท
แล้วไปไหน
ทำไม
ไหนบอกว่าจะทำผ้าคีริ้วไม่ใช่หรอ โห จานยังไม่ล้างเพียบเลยอะ ล้างให้ตักหน่อยละกัน
อ้าวชมกำลังล้างจานอยู่เหรอ งั้น ฉันฝากด้วยนะ
สงสัยตักคงลืมล้างไว้อะฉันก็ว่าจะล้างให้ตักเนี่ย
หอ ไม่ใช่ของตั๊กหรอก ของฉันเอง ตั๊ก นี่ ฉันซื้อขนมมาฝาก อร่อยมากเลยนะ
อืมแกนี่น่ารักจังเลยนะ เออแต่ว่าฉันกำลังคิดอยู่เนี่ยว่าเงินของฉันหายไปไหนตั้งพันหนึ่งฉันกะว่าจะเอาไปซื้อชั้นวางของของตัวเองกับของชมพู่เพิ่มซะหน่อย เอาไว้ไหนวะ
เออ ฉันว่าเราเอาคนอื่นมาอยู่แทนยายชมพู่ดีกว่าไหมอ่ะยายชมพู่นะ ปัญหาก็เยอะ จานก็ไม่ล้าง ฉันต้องล้างให้ตลอดเลยอ่ะ
เอาหน้าแก
น้อง เมื่อคืนห้องน้องทำอะไรเสียงดังไปถึงข้างล่างห้องข้างล่างเขาร้องเรียนพี่ขึ้นมานะนี่พี่เห็นเป็นครั้งแรกนะจะถือว่าแค่เตือนแต่ถ้ามีครั้งต่อไปนี่พี่ปรับนะ
ค่ะ
แต่ถ้าน้องไม่อยากให้พี่ปรับแล้วก็พี่
ตั๊ก ฉันว่าต้องเป็นฝีมือยายชมพู่แน่ๆเลยอ่ะ แกคิดดูดีๆนะ ถ้าให้มันอยู่ต่อแล้วเกิดปัญหาโน่นนี่นั่นอ่ะ แล้วเจ้าของหอมาเล่นเราออก พวกเราจะลำบากนะตั๊ก
แต่ชมพู่กับฉันก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานอ่ะฉันไล่เขาไปไม่ได้หรอก
เออใช่ แล้วที่เงินแกหายอ่ะ ก็เป็นฝีมือมันแน่ๆเลย
ฉันว่าไม่ใช่หรอกมั้งตั้งแต่คบกับชมพู่มาเนี่ยชมพู่ไม่เคยมีนิสัยแบบนั้นเลยนะ
คนสมัยเนี้ยมันไว้ใจไม่ได้หรอกนะตั๊ก เอามันออกแล้วเอาเพื่อนสนิทฉันมาอยู่แทน
เออ งั้นฉันขอคิดดูก่อนละกัน
โอ๊ย ไม่ต้องคิดอะไรแล้ว เก็บของมาแล้วโยนออกไปเลย